เขากำลังทำอะไรอยู่ยายก็ไม่รู้
สวัสดีครับผมตอนนี้พี่เสือก็ จะทอดไส้กรอกนะครับ
ไลฟ์สดหรือทำคลิปอะ
ให้กับหลานนะฮะ
แล้วเขาทำกับข้าวให้
<coughs> พอดีว่าวันนี้คุณพ่อคุณแม่
เดี๋ยวยายจะไปส่องดูนะว่า
ของคุณหลานนะไปทำธุระนะฮะ
เพราะว่าแม่
รับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงนะครับ
น้องสาวเขาไปทำธุระในเมืองแม่เลยไม่มา เพราะว่าตา
นี่เป็นพี่เลี้ยงนะครับต้อง
จ้าง สะดวกซื้อ
ถ้าใครเคยกินไส้กรอกที่อยู่ตามหน้าโรงเรียนเนาะเขาจะนี่นะครับ
ซื้ออยู่หน้าบ้านนะคะ
เขาจะทำแบบนี้นะเวลาทอดออกมามันจะสวยงามน่ารับประทานนะทุกคนนะฮะ
ทำหนังสือ จ้าง
ต้องทำให้มันเป็น
เพราะคนทำเขาประมาณเดือนหนึ่งเสร็จ
นี่สี่ช่อแบบนี้นะครับ ตรงกลางอีกนิดนึง
น้องสาวเขาจะกลับมาอยู่บ้านเลย
นี่นะฮะ ต้องทำแบบนี้เนาะนะครับ
ก็เลยจ้าง
มันจะอร่อยนะครับ
จ้างให้ขายของเหมือนอยู่ชลบุรีนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ค่อยทอด
เพราะว่าอยู่ชลบุรีเขาก็ขาย
หั่นเป็นสี่แฉกแบบนี้แล้วมันเสียเวลาเนาะ
ขายของทุกอย่าง
เขาจะทอดเป็นอันเป็นไม้ๆนะแต่ตอนเป็นเด็กแหละ
ขายอย่างอยู่ได้วันละ
พี่เสือชอบกินที่มัน หั่นเป็นแฉกๆแบบนี้
วันละสี่ห้าหมื่นวันละเป็นแสนนะคะตอนเขาอยู่ชลบุรีน้องสาวเขาขายดีมาก
มันดูน่ารับประทานกว่านะฮะ
วันละได้วันละสองสามสี่ห้าหมื่น ต่อวันเพราะว่าเขาอยู่หน้าโรงงาน
นี่นะครับ
ขายดีมากเลยนะ แล้วเขามีหลายสาขาด้วยนะคะอยู่ชลบุรี น้องสาวเขาเปิดร้าน
อืม นี่
ของทุกอย่างอยู่ชลบุรีนะคะ ขายอยู่หน้าโรงงาน
ง่ายๆนะไส้กรอกเนี่ยพี่เสือซื้อมาจาก
แล้วเขาเป็นคนค้าขายถ้าเขามาอยู่ที่นี่
อ่าที่ไหนนะลืม
เขาก็ต้องสร้าง
ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะที่โรบินสันสุรินทร์นะครับ
เดี๋ยวยายจะให้ดู
โปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งซะด้วยนะครับ
ช่างอะไร
คุ้มมากนะฮะ พี่เสือจะเป็นคนที่เวลาซื้อของนะต้องซื้อโปรโมชั่นเท่านั้นนะไม่ซื้อของราคาเต็มนะครับ อันไหนที่ไม่มีโปรก็ไม่ซื้อเด็ดขาดนะฮะต้องซื้อที่จัดโปรเท่านั้นนะครับ ขนาดน้ำดื่มพี่เสือยังต้องซื้อโปรเลยนะครับ ก็หนึ่ง หนึ่งถุงเนี่ยจะมีอยู่ห้าชิ้นนะฮะ อืมนะครับ
นี่ก็แตงโมที่ยายกิน มีขนมจีนด้วยก็ไม่ได้กิน
ตอนนี้เราก็
เดี๋ยวยายจะปอกก่อนนะคะ
ปอกเสร็จแล้วนะฮะจำนวนทั้งสิ้น ห้าอันนะครับผม
ยายจะปอกก่อนเด้อ
ชิ้นสุดท้ายนะฮะอันนี้นะครับ
อันนี้ก็กำลังจะลงครัว
เห็นไหมครับหน้าตา
ไส้กรอกให้หลาน
เวลาปอกมันก็ต้องเป็นแบบนี้เนาะนะครับเป็นแฉกๆนะฮะ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเขาไม่กิน
โอเคนะต่อไปเราก็จะไปตั้งติดจะไปตั้งเตาแล้ว
หลานชายเท่าไหร่ หลานชายอายุเท่าไหร่ เสือ
อืม
หลานชายอายุเท่าไหร่
อยู่ปสาม
อยู่ปสาม
ไม่รู้เก้าขวบแหละ
เก้าขวบ เก้าขวบเหรอ อยู่ปสาม อ๋อ สวัสดีค่ะ เสือขนมพาไป ยายกำลังจะโทรไม่คืนที่ส่งมา อาจจะไลฟ์สดได้นะคะเพราะว่ามันค่อยมีสัญญาณ ไลน์นะคะ พอดูได้นะ เพราะว่าสัญญาณไม่ค่อยดีนะที่นี่ มันเหลืองเลยถ้ามันสุกมันไม่อร่อย
ตั้งเตาแล้วก็ รอให้กระทะร้อนก่อนนะแล้วค่อยเทน้ำมันนะทุกคน
คือดูครอบครัว ทำอะไรคะหนู ทำอะไร
ตอนนี้ก็
นี่กำลังลงมือ
ต้องวอร์มน้ำมันนะฮะสักหนึ่งนาทีนะครับเพื่อให้น้ำมันร้อนก่อนนะฮะ
เขาทำอันนี้นะคะ เอฟ ซี ทำอันนี้ให้หลานกิน
เออ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ นี่เห็นไหมครับทุกคน ถ้าเราหั่นดีๆนะครับก็จะออกมาสวยงามแบบนี้นะครับเด็กๆก็จะอยากกินนะฮะ ตอนที่น้ำมันมันร้อนปุ๊บเราก็ต้อง นะเบาไฟไม่งั้นเดี๋ยวไส้กรอกก็อาจจะไหม้ได้นะครับ คือเราเปิดไฟแรงๆนะฮะตอนแรกนะฮะเปิดไฟแรงๆเลยพอน้ำมันร้อนปุ๊บเราเบาไฟนะครับ น้ำมันก็ต้องให้เยอะหน่อยนะให้มันท่วมนะฮะ ทอดอันนี้เสร็จแล้วก็เก็บน้ำมันไว้ทอดไข่ตอนเย็นก็ได้นะครับ
น่ากินมาก น่ากินไหม เอฟ ซี
นี่นะครับสวยงาม
เน็ตหมุนอ้าวพี่น้องเน็ตหมุน
สวยงามมากนะครับ
เน็ตหมุนเน็ตหมุน
เราใช้เวลาทอดประมาณสามนาทีนะฮะตอนนี้ไส้กรอกของเราก็ สุกแล้วนะครับผม สุกปุ๊บก็ต้องปิดไฟ แล้วก็ตักนะฮะตามหลักแล้วควรจะมีทิชชู่นะครับ มาปูในจานนะฮะในถ้วยเพื่อให้เขาซับน้ำมันนะครับ แต่ว่าลืมเตรียมนะครับ ไม่ทันแล้วนะครับ ก็ตักเลย ว้าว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  โอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ รับประทานมากครับทุกคน ทอดเสร็จแล้ว
แล้ว จะสอนทุกคนนะคะ แม้แต่เด็ก
เดี๋ยวถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งแล้วก็บอกขอบคุณครับด้วยนะสาม สองหนึ่งก็ไม่เดิน
จะเปิดห้องคุณ
อืมโอเค
ให้ยายทำยาย
ไปไปกิน
ขอบคุณครับ
อืม เรียนไปด้วยกินไปด้วยเรียนออนไลน์
รอแป๊บนึง
ปีใหม่
ดูเข้ามาก่อน
หิวข้าวกลางวันหรือยัง
จะเห็นรูปนะ
หิวหรือยังครับ หืม กินแล้วนอนกินแล้วนอนกินแล้วนอนทั้งวัน หืม กินแล้วนอนกินแล้วนอนดื้อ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 กินแล้วนอนกินแล้วนอนดื้อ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 กินแล้วนอนกินแล้วนอนดื้อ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 
นะ
ผมชื่อปีใหม่ครับ
เขาถามด้วยนะ
ผมเป็นเด็กวัดมาก่อนครับผมดื้อครับ
ยายบอกค่ายาไม่อยู่
พี่เสือเอาผมมาเลี้ยงนะเอามาจากที่วัดหลวงตาเทียน ดีใจไหมได้ไปอยู่กับได้มาอยู่บ้านเสือดีใจไหมดีใจไหม ดีใจไหมโอ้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 ดีใจไหมดีใจไหมได้มาอยู่ หืม ฮะ โอ้ยมุดมุดจะมุดจะสิงแล้ววันวันหนึ่งอะหืม อ่ามาขึ้นเหยียบทำไมอ้อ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  อ่า อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้กับน้องปีใหม่นะฮะ ขอบคุณครับสวัสดี อร่อยไหม ไม่ไปกินข้าวด้วยเหรอ กินข้าวด้วยไหม ไม่เอา
บางคนใช้สกอตเทปติดบางคนบอกว่าอะไรนะลูกกาวสองหน้าติดอันนี้พอได้นะคะไม่มีผิดเนาะโอเค
เรียนออนไลน์นะ
เรียบร้อยค่ะเด็กๆจ๋า เด็กๆคะวันนี้นะลูกคุณครูบอกแล้วเนาะว่าท้ายภาคของเราเนี่ยเกมแต่เด็กๆคะในวันนี้เกม